สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสารพัดสารพันวันวันพันกว่าเรื่อง ทางช่องฮาเทือดัง Channel ก่อนอื่นก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องยูทูบเบอร์มือใหม่ อย่างผมด้วยนะครับ สารพัดสารพันวันวันพันกว่าเรื่อง ทุกวันเราก็จะไปสัมภาษณ์อาชีพนั้นอาชีพนี้นะครับสัมมาอาชีพต่างๆ แต่วันนี้ผมมาทำบุญนะครับ ก็เลยเอาบุญมาฝากท่าน ผมมาไหว้พระมาทำบุญที่วัดกลางบางพระ วัดหลวงพ่อสมหวัง เดี๋ยวผมก็เลยจะแชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูลให้กับแบ่งปันให้กับพี่น้อง พุทธศาสนิกชนได้รู้จักวัดหลวงพ่อสมหวัง จะมีเรื่องราวข้อมูลเป็นยังไง ไปดู ครับท่านผู้ชมครับ วัดกลางบางพระ มีประวัติเป็นมาดังนี้ครับท่านผู้ชมครับ วัดกลางบางพระ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบหก ครับ สร้างขึ้นณบริเวณ พระพุทธปฏิมากรจมน้ำ อยู่ตรงกลางระหว่างวัดบางพระ กับวัดศรีมหาโพธิ์ครับ ว่ากันว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย นะครับพม่า ได้เข้าตีกรุงศรีอยุธยา ทีนี้นะครับฝ่ายไทยเราฝ่ายกรุงศรีอยุธยานะครับ ทั้งข้าราชบริพารและชาวบ้าน พระพุทธปฏิมากร และต้นศรีมหาโพธิ์ ได้ อพยพกันไปทางเรือนะครับ จากแม่น้ำเจ้าพระยาจนถึงคลองบางพระ แต่บังเอิญนะครับระหว่างทาง เกิดพายุ ทำให้เรือล่มครับ พระพุทธปฏิมากรจมน้ำ แต่ต้นศรีมหาโพธิ์นั้นลอยไป ต้นศรีมหาโพธิ์ลอยไป ถึงคลองบางพระ จน ลอยไปจากคลองบางพระขออภัยครับลอยไปจากคลองบางพระนะครับจนไปถึงตำบลศรีมหาโพธิ์ เป็นบริเวณ พื้นที่ ที่เป็นพื้นที่ดอนต้นศรีมหาโพธิ์ก็ได้เติบโตในบริเวณนั้น ส่วนวัดกลางบางพระ ถ้าพูดภาษาบ้านๆเรานะครับ ก็สร้างขึ้นตรงที่ พระพุทธปฏิมากรจมน้ำ บริเวณนั้นแหละนะครับ บริเวณใกล้ๆนั่นแหละนะฮะ ซึ่งวัดกลางบางพระเนี่ยนะครับมีปูชนียวัตถุคือหลวงพ่อสมหวัง พระพุทธรูปปางมารวิชัยหรือสะดุ้งมาร ก่ออิฐถือปูนด้วยกระเบื้องโมเสก จัดสร้างโดยพระครูสุนทรวุฒิคุณ หลวงพ่อพุธ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เมื่อสร้างเสร็จได้บรรจุ มวลสารแผ่นชนวนต่างๆและประกอบพิธีพุทธาภิเษก พร้อมกับอัญเชิญพระพุทธพระพุทธรูปเก้านิ้ว จำนวนเก้าสิบเก้าองค์บรรจุไว้ ในองค์ของหลวงพ่อสมหวัง ประชาชนทั้งใกล้และไกลนะครับ ก็มักไปกราบขอพร นะครับ ที่องค์หลวงพ่อสมหวัง ก็ขอเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งใกล้และไกลนะครับถ้ามีโอกาส เดินทางผ่านมาทางนี้ ก็อย่าลืม แวะกราบสักการะหลวงพ่อสมหวัง ที่วัดกลางบางพระกันนะครับ สารพัดสารพันวันวันพันกว่าเรื่องสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ สารพัดสารพันวันวันพันกว่าเรื่องทางช่องฮาเทือดัง Channel ผมหนุ่มพรชัย วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ